มิตซูบิชิ เฮฟวี่ดิวตี้ เต็มร้อยเพื่อชีวิตเต็มคุณภาพ
สวัสดีครับคุณผู้ชมขอต้อนรับคุณผู้ชมนะครับเข้าสู่รายการชั่วโมงธุรกิจนะครับเช้านี้อังคาร ยี่สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับอยู่กับผมบัณฑิตประทุมตะพร้อมกับเรื่องราวนะครับประเด็นทางเศรษฐกิจที่วันนี้ผมจะนำมาฝากคุณผู้ชมกันแต่ก่อนอื่นนะครับสำหรับวันนี้ ยี่สิบสอง เมษายนถือว่าเป็นวันแรกนะครับที่วันนี้ทาง Nation Channel ทาง Nation ที วี นะครับได้มีการออกอากาศผ่านทาง True Vision ด้วยใครที่เป็นแฟนๆทาง Nation ที วี นะครับสามารถติดตามได้ทาง True Vision จานทาง True นะครับในช่อง สามสิบสอง สำหรับใครที่เป็นแฟนอยู่แล้วหรืออาจจะยังไม่ทราบหรือใครที่มีเพื่อนบ้านอยู่ตอนนี้บอกคนอื่นกันด้วยนะครับว่าวันนี้สามารถติดตาม Nation ที วี ได้ทางช่อง สามสิบสอง แล้วครับ พาคุณผู้ชมไปดูต่อนะครับสำหรับประเด็นทางเศรษฐกิจนะครับโดยเฉพาะประเด็นเรื่องของโครงการรับจำนำข้าวหลังจากที่ก่อนหน้านี้เราเริ่มเห็นการกู้เงินเพื่อมาทยอยจ่ายให้กับโครงการนี้แล้วก็เป็นการคลี่คลายปัญหาให้กับชาวนานะครับแต่ดูเหมือนว่าปัญหานี้กำลังจะวนกลับมาภาพเดิมหลังจากที่มีการกู้เงินแล้วจะจ่ายแต่ดูเหมือนว่าเงินจะไม่พอซะแล้วนะครับเพราะว่าล่าสุดเองทางธกส.ออกมายืนยันว่าตอนนี้เงินที่จะต้องใช้จ่ายชาวนาเริ่มเหลือน้อยลงไปทุกทีครับโดยเฉพาะล่าสุดตอนนี้นะครับแผนการจ่ายเงินชาวนาที่จะมีการจ่ายเงินคืนดูเหมือนจะส่อแววเข้าสู่ทางตันนะครับเพราะว่าตอนนี้เงินที่จะต้องจ่ายทยอยคืนนะครับมีเพียงแค่ สามพัน ล้านบาทเท่านั้นสำหรับที่จะมีการจ่ายคืนได้ซึ่งงงที่ยังคงเหลือคงค้างที่จะต้องจ่ายให้กับชาวนาทั้งหมดสูงถึง เก้าหมื่น ล้านแต่ธกส.มีแค่ สามพัน ล้านหลังจากนี้จะต้องหาเงินยังไงบ้างเดี๋ยวต้องมาดูกันต่อนะครับแต่ว่าเรื่องแรกนะครับสำหรับแผนการรับมือตอนนี้ทางกระทรวงพาณิชย์ก็เริ่มเตรียมที่จะรับมือในเรื่องของราคาข้าวที่ทำให้ตอนนี้ราคามีการตกต่ำไปแล้วโดยเฉพาะราคาต่างๆที่ข้าวนะครับได้มีการขายออกมาก่อนหน้านี้มีปัญหาโดยเฉพาะในการขายในเรื่องของข้าวและทำให้ราคาตกนะครับโดยล่าสุดนะครับจากทางธนาคารเพื่อการเกษตร และสหกรณ์นะครับทางธกส.ตอนนี้มาดูยอดเงินกันก่อนนะครับยอดเงินที่จะต้องมีการจ่ายหนี้ให้กับชาวนาตอนนี้ที่ถือใบประทวนอยู่ขณะนี้มีเงินเหลือเพียง สองถึงสาม พันล้านบาทเท่านั้นนะครับที่จะสามารถจ่ายได้ขณะที่ยอดคงค้างมีสูงถึง เก้าหมื่น ล้านบาททั้งนี้แหล่งเงินที่จะนำมาจ่ายค้างชำระนะครับให้แก่เกษตรกรในโครงการจำนำข้าวมาจากสามทางคือเงินที่จะมาได้จากการระบายข้าวของทางกระทรวงพาณิชย์ครับแล้วก็เงินจากกระทรวงการคลังรวมไปถึงเงินจากกองทุนช่วยเหลือชาวนาที่มีการออกมาตั้งกองทุนก่อนหน้านี้นะครับ โดยในส่วนของเงินที่จะได้จากการระบายข้าวกระทรวงพาณิชย์ในช่วง สองถึงสาม เดือนที่ผ่านมา ตอนนี้สามารถนำส่งคืนได้ประมาณ แปดพัน ล้านถึง หนึ่งหมื่น ล้านบาทแล้ว ก็ถือว่าสามารถนำส่งคืนได้ตามเป้านะครับ แต่ว่าเงินในส่วนนี้จะใช้คืนหนี้เกษตรกรได้หมดภายในสิ้นปี แต่ว่าสัญญาการส่งเงินคืนต่อไปยังไม่แน่ใจว่าจะได้ตามเป้าหรือไม่ ดังนั้นความหวังของการจ่ายหนี้คืนให้กับเกษตรกรเร็วที่สุด น่าจะยังอยู่ในส่วนของการกู้เงินจากกระทรวงการคลังมากกว่านะครับส่วนปัญหาที่ตามมาในเรื่องของการกู้เงินจากทางสถาบันการเงินตอนนี้ที่มีปัญหาไม่กล้าสามารถทางธนาคารต่างๆนะครับไม่สามารถปล่อยเงินกู้ได้เพราะกลัวว่าจะขัดต่อกฎหมายล่าสุดเองนะครับก็มีการพูดถึงกรณีนี้เช่นเดียวกันนะครับซึ่งสถาบันการเงินตอนนี้ก็ยังคงมีความกังวลเกี่ยวกับข้อกฎหมายอยู่นะครับว่าจะสามารถทำได้หรือไม่ซึ่งยังไม่มีการระบุออกมาที่ชัดเจนนะครับเงินที่จะได้จากการกู้มาเมื่อไหร่แล้วก็สามารถกู้ได้เท่าไหร่ยังไม่มีการระบุฉะนั้นความหวังที่จะต้องมีการจ่ายหนี้คืนเกษตรกรจากการกู้เงินจากทางสถาบันการเงินตอนนี้ถือว่ายังเป็นปัญหาแล้วก็ยังไม่มีครับส่วนในช่วงของเดือนพฤษภาคมนะครับที่จะมีการคืนงบกลางนะครับที่ยืมมาทดลองจ่ายเกษตรกรไปก่อนกว่า สองหมื่น ล้านบาทขณะนี้ได้มีการเตรียมเงินไว้จ่ายคืนแล้วนะครับงบกลางประมาณ หนึ่งหมื่น ล้านบาทซึ่งคาดนะครับว่าภายในเดือนพฤษภาคมนี้จะสามารถคืนเงินได้หมดโดยเงินที่จะนำมาคืนนะครับจะมาจากการระบายข้าวเท่านั้นดังนั้นเงินที่ได้จากการระบายข้าวในช่วงที่เหลือจากนี้จะต้องถูกการไว้สำหรับคืนงบกลางก่อนยังไม่ถูกนำไปใช้ในการคืนเงินให้กับชาวนานะครับ ส่วนความคืบหน้าของทางกระทรวง นะครับภายในวันที่ ยี่สิบสาม พรุ่งนี้นะครับ สองแสน ตัน ซึ่งคาดว่าจะมีผู้เข้าร่วมนะครับในการเสนอราคาเหมือนที่ผ่านมาซึ่งถือว่าเป็นการเปิดประมูลครั้งที่ เก้า นะครับหลังจากที่ก่อนหน้านี้ แปด ครั้งที่ผ่านมาสามารถขายได้ไปแล้วกว่า ห้าแสนห้าหมื่น ตัน แล้วก็คิดเป็นเงินกว่า เจ็ดพัน ล้านบาท ส่วนต้นตอที่ทำราคาตกในตอนนี้นะครับทางกระทรวงพาณิชย์ยังไม่ยืนยันนะครับว่าทางกระทรวงเองจะสามารถแก้ปัญหาในเรื่องของการที่ทำให้ราคาตกต่ำได้หรือไม่ เพราะว่าตอนนี้เองนะครับมีผู้ส่งออกที่มีคำสั่งซื้อมาจากต่างประเทศมาขอซื้อโดยตรงจากทางกระทรวงพาณิชย์ซึ่งก็ยืนยันนะครับว่าไม่ได้ทำให้ราคาข้าวตกต่ำกระทรวงไม่ได้เป็นคนทำนะครับแล้วก็พูดถึงว่าการขายให้ราคาใกล้เคียงกับการเปิดประมูลเป็นการทั่วไปนั้นตอนนี้อาจจะต้องอยู่ระหว่างการจัดทำตลาดนัดซื้อขายข้าวเปลือกโดยจะมีการเปิดให้ชาวนานำข้าวเปลือกมาขายที่ตลาดกลางค้าข้าวนะครับเพื่อให้พ่อค้าและก็โรงสีมารับซื้อส่วนมุมมองของอีกด้านหนึ่งของทางโรงสีครับทางเลขาธิการสมาคมโรงสีข้าวไทยนะครับก็บอกนะครับว่าการซื้อขายตอนนี้มีในเรื่องของการซื้อขายอยู่ที่ประมาณตันละ เจ็ดพั พันสามร้อย ถึง เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับอันนี้เป็นข้าวที่มีความชื้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนกรณีข้าวที่มีความชื้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จะมีการซื้อขายอยู่ที่ตันละ ห้าพันแปดร้อย ถึง หกพันสองร้อย บาทซึ่งราคาที่ซื้อขายกันถือว่าตอนนี้อยู่ทรงตัวนะครับไม่ได้หวือหวามากและการรับซื้อข้าวจากชาวนาจากโรงสีก็ยังคงเป็นปกติอยู่แต่ปัญหาที่ตอนนี้เป็นอยู่คือการรับซื้อข้าวจากโรงสีของผู้ส่งออกที่มีน้อยมากและมีการกดราคารับซื้อข้าวนะครับมากขึ้นโดยเฉพาะข้าวขาว ห้าเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้อยู่ที่กิโลกรัมละเพียงแค่ สิบเอ็ดบาทยี่สิบสตางค์เท่านั้นครับ นี่ก็เป็นภาพรวมนะครับที่ผมทำมาสรุปให้คุณผู้ชมได้ติดตามนะครับโดยเฉพาะประเด็นโครงการรับจำนำข้าวว่าตอนนี้คืบหน้าไปถึงไหนแล้วเงินที่มีอยู่จะพอจ่ายหรือไม่แต่คาดว่าตอนนี้ธกสเองอาจจะต้องวิ่งหาเงินเพื่อที่จะเตรียมจ่ายให้กับชาวนานะครับหลังจากที่ตอนนี้ประสบปัญหาเรื่องเงินขาดมือแล้วที่จะต้องมีการจ่ายคืนครับ ส่วนอีกด้านหนึ่งนะครับสำหรับภาพรวมการท่องเที่ยวที่ผ่านมาโดยเฉพาะปัญหาจากทางการเมืองเองยังคงส่งผลกระทบต่อปัจจัยต่างๆนะครับและภาคการท่องเที่ยวก็เป็นอีกหนึ่งผลกระทบที่ได้รับผลกระทบเช่นเดียวกันพาคุณผู้ชมไปดูเลยนะครับการบินไทยอย่างธุรกิจการบินนะครับดูเหมือนจะส่อแววได้รับผลกระทบจากอานิสงส์นี้ตามไปด้วยนะครับเพราะว่าเฉพาะยอดผู้โดยสารอย่างเดียวมีการปรับลดไปถึง ยี่สิบจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ โดยการประชุมของทางคณะกรรมการการบินไทยเมื่อวานนี้นะครับมีการพูดถึงเรื่องของการดำเนินงานที่ก่อนหน้านี้มีการขาดทุนเพิ่มนะครับจากการประมาณการเดิมซึ่งเป็นผลมาจากการที่ผู้โดยสารเดินทางเข้ามาในประเทศลดลงและเป็นปัญหาจากทางสถานการณ์ทางการเมืองนะครับซึ่งถ้ามีการวัดดูแล้วนะครับจากสถานการณ์ทางการเมืองที่ยืดเยื้อตอนนี้จำนวนผู้โดยสารที่ใช้บริการในเดือนมีนาคมเดือนเดียวหายไปกว่า ยี่สิบจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับจากช่วงเดียวกันของปีก่อนอยู่ที่ประมาณ หนึ่งล้านห้าแสนเก้าหมื่น คนครับจึงทำให้บริษัทต้องมีการปรับลดเที่ยวบินให้สอดคล้องกับความต้องการการเดินทางของผู้โดยสารนะครับ ส่วนพูดถึงผลกระทบที่เกิดขึ้นนะครับทำให้ผลประกอบการในไตรมาสแรกปีนี้ของทางการบินไทยขาดทุนเพิ่มขึ้นถึง สามสิบ ล้านบาทนะครับจากเดิมที่ว่าคาดว่าจะขาดทุนอยู่แล้วแต่ว่าอันนี้ขาดทุนเพิ่มไปอีกนะฮะถึง สามสิบ ล้านบาทแล้วก็อานิสงส์จากในเรื่องของการขนส่งสินค้าและพัสดุตอนนี้ก็มีปริมาณการผลิตด้านสินค้าและการขนส่งที่มีการปรับลดลงไปด้วยก็เป็นอีกหนึ่งเหตุผลนะครับที่ทำให้ในเรื่องของการขนส่งที่จะได้เงินจากตรงนี้ก็ขาดทุนโดยเฉพาะการขนส่งพัสดุนะครับมีการปรับลดลงถึง เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ จากปีก่อนนะครับแล้วก็ในเรื่องของปริมาณการขนส่งถ้าเทียบกับอัตราการบรรทุกรวมทั้งในส่วนของห้องใต้เครื่องบินและก็เครื่องบินขนส่งต่างๆก็ปีนี้ถือว่ามีการปรับเฉลี่ยสูงขึ้นกว่าปีที่ผ่านมาก่อนที่ปีที่แล้วมีเพียงแค่ ห้าสิบสี่จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับ ส่วนในเรื่องของการที่มีการแข่งขันสูงหลังจากนี้นะครับก็คาดนะครับว่าธุรกิจการขนส่งทางอากาศจะมีระดับการแข่งขันที่สูงขึ้นโดยเฉพาะ low cost นะครับที่จะมีการเห็นการแข่งขันที่เพิ่มมากขึ้นและมีการเพิ่มมากขึ้นตั้งแต่ในช่วงปีที่ผ่านมาแล้วนะครับปีนี้เองนะครับก็จะมีการแข่งขันสำหรับไทยสมายที่จะเข้ามาแข่งขันด้วยซึ่งจะเพิ่มเข้ามาทำให้บริการของไทยสมายภายใต้การบินไทยนั้นอาจจะต้องมีการเผชิญการแข่งขันกับเจ้าอื่นนะครับสูงเพิ่มมากขึ้นโดยเฉพาะปีนี้ของทางไทยสมายเองจะมีการซื้อเครื่องบินใหม่ด้วยนะครับซึ่งปัจจุบันเองมีเครื่องบินอยู่กว่าหนึ่งร้อยลำมีแผนว่าจะซื้อเครื่องบินใหม่อีกสิบสี่ลำภายในปีนี้และก็จะเอาเครื่องบินเก่าที่มีอยู่ขายออกไปสิบสามลำนะครับรวมทั้งสิ้นปีนี้จะยังคงมีเครื่องบินอยู่ประมาณหนึ่งร้อยกับอีกหนึ่งลำที่จะรองรับในเรื่องของการโดยสารแต่ว่าสิบสี่ลำจะเป็นลำใหม่ที่มีการจัดซื้อเข้ามานะครับปัจจุบันเองตอนนี้ทางการบินไทยมีเงินสดกว่า สามหมื่น ล้านบาทนะครับคิดเป็น สิบสามเปอร์เซ็นต์ ของรายได้รวมซึ่งผู้บริหารนะครับก็เชื่อมั่นว่านโยบายการถือเงินสด สิบสองถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จะสามารถใช้เป็นเงินทุนหมุนเวียนสำรองในกรณีที่ธุรกิจเข้าสู่สภาวะชะลอตัวได้ถึงหนึ่งปีหรือสามารถดำเนินงานต่อได้ในช่วงที่ไม่มีรายได้เลยถึงสามเดือนฉะนั้นก็คงต้องรอดูนะครับว่าหลังจากนี้การเข้ามาแข่งขันของเครื่องบินอย่างไทยสมายนะครับซึ่งเป็นเครื่องบินสายการบิน low cost ในช่วงที่ผ่านมาจะประสบปัญหามากน้อยขนาดไหนครับ ส่วนทางด้านการบินไทยเองนะครับอีกมุมมองหนึ่งนะครับสำหรับบริษัทหลักทรัพย์เมย์แบงก์กิมเองก็มีการประเมินถึงการบินไทยด้วยนะครับในปีนี้ซึ่งหลังจากที่เข้าสู่สถานการณ์ที่ยากลำบากนะครับหลังจากผลประกอบการในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ก็คือปีที่ผ่านมามีรายงานขาดทุนสุทธินะครับ หนึ่งหมื่นสองพัน ล้านบาทปีที่แล้วการบินไทยขาดทุนถึง หนึ่งหมื่นสองพัน ล้านบาทนะครับก็ถือว่าค่อนข้างจะอ่อนแอตามคาดนะครับแต่ว่าจะมีการพลิกจากกำไรสุทธิ หกพันสองร้อย ล้านบาทได้ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ที่ผ่านมาหรือไม่อาจจะต้องมาดูกันอีกครั้งนะครับแต่ว่าความสมดุลของกำลังการผลิตเพิ่มขึ้นในปีนี้อาจจะยังมีการปรับลดลงอยู่ซึ่งก็ยังคงเป็นผลกระทบจากแนวโน้มในไตรมาสแรกนะครับที่อุตสาหกรรมการท่องเที่ยวและก็การบินนั้นยังคงประสบปัญหาจากทางการเมืองจึงทำให้การส่งผลจนข้ามมาถึงปีนี้การบินไทยอาจจะยังประสบปัญหาในเรื่องของการขาดทุนนะครับขณะที่อุตสาหกรรมการบินไทยของปีนี้จะมีการแข่งขันที่สูงมากขึ้นและก็เข้าข่ายการเกิดอุปทานส่วนเกินนะครับรวมไปถึงแนวโน้มราคาน้ำมันที่ตอนนี้เริ่มฟื้นตัวตามภาวะตลาดโลกการบินไทยอาจจะต้องมีการปรับลดงบลงทุนต่างๆด้วยการชะลอรับมอบเครื่องบินไปก่อนและทำให้ภาพของความกังวลต่อสภาพคล่องของการบินไทยยิ่งชัดเจนไปยิ่งขึ้นนะครับโดยกระบวนการตอนนี้นะครับอาจจะยังไม่มีการเริ่มนะครับสำหรับในเรื่องของการลงทุนโดยเฉพาะในหุ้นของการบินไทยอาจจะต้องติดตามในเรื่องของความต้องการหลังจากนี้ว่าจะสวนกระแสกับในเรื่องของการลงทุนหลังจากนี้หรือไม่นะครับ พาคุณผู้ชมไปดูต่อนะครับสำหรับเรื่องของคูปองในทีวีดิจิตอลนะครับหลังจากที่เป็นปัญหาการถกเถียงที่จะเกิดขึ้นอย่างเมื่อวานเองมีการประชุมออกมาคาดการณ์นะครับว่าอาจจะไม่สามารถถกเถียงกันจนได้เข้าถึงบอร์ดกสทช.ทันภายในวันพุธก็คือ ยี่สิบสาม เมษายนนี้ส่วนความคืบหน้าล่าสุดนะครับทางกสท.มีการออกมาชี้แจงถึงในเรื่องของคูปองเพิ่มเติมนะครับหลังจากที่ก่อนหน้านี้ ยี่สิบสอง ครัวเรือนจะสามารถรับคูปองดิจิตอลทีวีได้ตามไปรษณีย์นะครับหนึ่งครัวเรือนนะครับสามารถรับได้เพียงแค่หนึ่งคูปองเท่านั้นส่วนอันนี้เองจะมีหลักการมาใหม่ที่จะมีการแจกคูปองส่วนลดเพิ่มเติมนะครับโดยทางรองประธานของทางกสทช.นะครับพันเอกนทีสุกลรัตน์นะครับก็มีการเปิดเผยถึงเรื่องของหลักเกณฑ์ในการที่จะใช้คูปองส่วนลดเพื่อซื้ออุปกรณ์รับชมทีวีดิจิตอลมีการกำหนดให้สามารถซื้อได้ในสี่อุปกรณ์คูปองสามารถซื้อได้สี่อุปกรณ์นะครับหนึ่งคืออุปกรณ์ก็คือจอทีวีระบบดิจิตอลหรือ ไอ ดี ที วี อันนี้สามารถใช้คูปองซื้อได้นะครับส่วนอันที่สองคือกล่องรับสัญญาณระบบทีวีดิจิตอลภาคพื้นดินหรือที่เรารู้จักกันคือ Set Top Box อันนี้ก็สามารถซื้อได้เช่นเดียวกันรวมไปถึงกล่องรับสัญญาณ Pay ที วี ในระบบดาวเทียมครับอันนี้ก็ซื้อได้นะครับและสุดท้ายคือกล่องรับสัญญาณ Pay ที วี และระบบสายเคเบิลหรือกลุ่มผู้ประกอบการเคเบิลทีวีระดับชาติท้องถิ่นอันนี้ก็สามารถซื้อได้เช่นเดียวกันฉะนั้นจะมีสี่อุปกรณ์นะครับที่ทางกสทช.จะแจกอุปกรณ์ขออภัยครับจะแจกคูปองเพื่อใช้สำหรับในการซื้อได้ ทีนี้มาดูนะครับว่ากล่องรับสัญญาณ Play ที วี และก็รวมไปถึงระบบดาวเทียมและสายเคเบิลทีวีที่ต้องการเข้าโครงการเพื่อใช้คูปองส่วนลดจะต้องเป็นกล่อง เอช ดี นะครับพร้อมทั้งมีการเรียงช่องทีวีดิจิตอลเช่นเดียวกับระบบภาคพื้นดินคือลำดับที่ หนึ่งถึงสามสิบหก เท่านั้นนะครับและก็จะต้องเป็นผู้ประกอบการที่ได้รับการอนุญาตจากทางการบอกทางการประกอบกิจการโทรทัศน์บอกรับสมาชิกหรือ Pay ที วี กับทางกสทช.นะครับส่วนกล่องรับสัญญาณดาวเทียมรูปแบบ Free to Air ไม่เข้าหลักเกณฑ์การใช้คูปองส่วนลดนะครับเหตุผลหลักนะครับในการพิจารณาให้กล่องรับสัญญาณ Pay ที วี เข้าหลักเกณฑ์การใช้คูปองส่วนลดก็เพื่อเป็นทางเลือกของครัวเรือนไทยที่จะต้องมีการติดตั้งจานรับสัญญาณดาวเทียมอยู่แล้วอีกทั้งนะครับยังเป็นการเร่งขยายการส่งสัญญาณทีวีดิจิตอลเพื่อให้เข้าถึงครัวเรือนไทยในอัตรากว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ โดยเร็วนะครับเพื่อเป็นการดำเนินการจัดสรรระบบโทรทัศน์ในระบบโทรในระบบดิจิตอลของประเภทชุมชนต่อไปหลังจากนี้ด้วยครับ นี่ก็เป็นความคืบหน้าล่าสุดนะครับสำหรับคูปองที่เรานำมาฝากคุณผู้ชมกันแล้วก็ประเด็นข่าวเศรษฐกิจอื่นๆนะครับเดี๋ยวช่วงนี้พาคุณผู้ชมไปพักกันก่อนสักครู่นะครับช่วงหน้ายังมีประเด็นเศรษฐกิจที่น่าสนใจมาฝากคุณผู้ชมกันต่อครับ